ไม่เปิดกระจกเลยอ่ะ เฮ้ยวันนี้ทำไมเจ้าภาพบอกก่อนวะ
กลับไปที่เก่าก่อนขออนุญาตกลับไปที่เก่าก่อน
เชิญไปที่อาคารนางเอกครับเชิญครับ ลงรถ เดี๋ยวพี่ให้รถไปก่อน
ข้ามไปไม่ได้
เดี๋ยว
รถข้ามไม่ได้ ขออนุญาตหลบไปก่อนครับ
ติดรถเลยครับพี่
เกิดอะไรขึ้นคะรบกวนนิดนึงคุณกำนันคะเกิดอะไรขึ้นคะไปไหนคะเกิดอะไรขึ้นคะ ลุงคะ คุณเทพคะคุณเทพคะ
มองไม่เห็นเลย
มีทหารอยู่ในรถตู้นะคะทหาร พร้อมกำลังนะคะนั่งอยู่ด้วยกันค่ะพี่โจ้อยู่ไหนพี่โจ้เห็นไหม
ไปแล้วครับลงไปแล้วครับ
พี่โจ้ ถอยระวังค่ะ
ลงครับลงนะครับ ลงนะครับลงนะครับ
เรียกว่าต่อหน้าต่อตา
ลง ดันเข้าไปลงนะครับ ดันออกไปดันออกไป ลงนะครับลงนะครับ
รถนะครับระวังรถครับ
ไปที่อาคารกำลังเอกครับเชิญครับ
ด่วน ไปแล้ว เดี๋ยว หาทางอ้อมใครไม่รู้